นี่ครับ ตัวขนาดนี้โอ้ยพองมาเลยครับ
พองมาเลย โอเคเฮ้ย
โอ้ยหลุดอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ นึกคลุ้มอกคลุ้มใจฮะตอนแรกตั้งใจว่าจะไปตกวังนะฮะไปตกวังแถวแถว บางขุนเทียนนะฮะก็เปิดเข้าไปใน เพจนะครับก็ไปเจอไตโพสนะฮะ ผมก็เลยเปลี่ยนใจลองโทรหาไต ออกกันครึ่งวันนะครับวันนี้ออกกันครึ่งวัน นี่ฮะเราอยู่ที่วัดคลองโคนนะฮะวัดคลองโคน ไปครับ ลงเรือเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลา เรามาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ตามมาชมกันครับ นี่ไตไตขายของฝากด้วยใช่ไหม
อันนี้ของฝั่งหน้าวัดครับ
นี่ของฝากหน้าวัดนะฮะมีหลายอย่างเลยนะครับ เราลงเรือกันตอน บ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวเข้าฝั่งตอนหมดแสงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูว่าวันนี้เป็นยังไงนะครับ ไม่ได้ลงมานานแล้วครับเรือ เอาใกล้ๆก่อนแล้วกันช่วงนี้นะครับ โอ้เรือกว้างขวางครับลงได้หลายคนนะครับเนี่ยถ้าจะมากันนะครับ ลำใหญ่ลำใหญ่ฮะ ช่วงนี้ดูจากตารางน้ำแล้วก็เป็นช่วง น้ำลงนะฮะช่วงน้ำลง เดี๋ยวขึ้นอีกทีก็จะตอนตอนเย็นเลย แต่ดูแล้วกระแสน้ำก็ไม่น่าจะแรงมากเท่าไหร่นะเห็นไต่บอกว่าจะพาไป ตกปลาเห็ดโคนกันนะครับวันนี้ระหว่างรอเข้าหมายนะครับก็กินข้าวรอแล้วกันเอากินข้าวกันครับไม้แรก
อ๋อไอ้นี่กล้องอยู่ใช่ไหม
โอ้ยกินลึกกินลึกกินลึกเลยนี่ กุลาแว้น
เราไง
กุลาแว้น นี่แหละที่เรา
เปิดกล้องมาอยู่เลยไปตัดต่อใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ เดี๋ยวจะไปใส่เบอร์ไต่ให้ด้วยเนี่ย
ปรากฏไปทำอะไรกินนะ
ไม่รู้อ่ะ
แกงส้มหน่อไม้
ป่ะฮะ
ได้อยู่กูลงกูเราเนี่ย ใช่ไหม
โอ้คันกับหลุดน้ำดีนะผมคว้าทัน
ได้ได้
มันลืมเปิดหน้าลอกด้วย มาแล้ว โอ้ยนี่นี่นี่น่าจะเป็นปรากฏปรากฏปรากฏโอ้กดใหญ่หน่อย
กินกวดทิ่ม
โอ้โห กระชากคันเกือบหล่นน้ำ เกือบไป เอ้ยหลุด
หลุดเลยโอ้
โอ้โถเอ้ย ตัวใหญ่ด้วยน่าเสียดายครับ เอาละครับเดี๋ยวดูนะครับ เราจะได้ปลาอะไร โอ้ยมีเฉียงมีซ้ายมีซ้ายนี่อาจจะเป็นกุเลา
ตายกูเราว่า
นี่พลิ้วพลิ้วนี่พลิ้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ครับปรากฏ
กดเลย
นะ เออไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ผมต้องระวังนะครับเพราะว่า มี กระแสข่าวว่า เงี้ยงมันนี่สุดสุดปวด นี่วัด อ่า ดูปลายคันซะก่อนนะครับ
ผม แบบว่ามือใหม่อยู่ไงผมเล็งกลางตัวเลย
อ่า มาดูแล้วปลาอะไรเอ่ยมาดูนี่โอ้มีกดมีกด
อ่ะ เฮ้ยนะออสไอไอยางเขียวกับไอยางดำ
โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
ใบปอใบปอ
ไตบอกปลาใบปอ
ฮะยางเขียวกับยางดำถ้าเกิดเราใส่ยางยางเขียวหมดจะดีป่ะหรือว่ามันไม่ให้ตัว
นี่ปลาใบปอ โอ้ย ตัวใช้ได้เลยครับ เอาละครับมีใหญ่นู่นเลยครับไกลๆเลยฮะ โยกมันเลยครับท่านผู้ชม แป๊บนึงอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงผ่านมา นี่ก็ถือว่าโชคดี เอาละอยู่ดีอยู่อ้าย โอ้โห
เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดเป็นเห็ดโคนก็จะเป็นเห็ดโคนใหญ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับ ตัวขนาดนี้มาแล้ว
สองขีด
อือหือโอ้ยขอสักขอสักสิบตัวเถอะ ช้อนดีกว่าช้อนดีกว่าเดี๋ยวรูดเดี๋ยวรูดอีก
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะหลุด
เดี๋ยวรูดอีก จะเป็นตัว รูดไปสองตัวแล้ว
หลุดให้มันหลุดในเรือนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ นี่ สายค่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ <laughs> นี่ตัวจิ๋ว ยังไงล่ะเอ้ยหลุดอีกแล้ว
ไอ้เป้าไปในเป้าเห็นเลย
อยู่คนคนตกคนตกมัน คนตก มันเป็นที่คนตก
ผมงง งงกับวันนี้มันมันหลุดนะปกติมันไม่หลุด
มันเป็นที่คนตก
ปึ๊กอยู่เลย
ได้ปลามาพอสมควรนะครับ มาแค่ครึ่งวัน ตกได้อยู่ประมาณสักกี่ชั่วโมงเนี่ยสี่ชั่วโมงกว่า นะครับก็พอได้ปลากลับไปกินที่บ้านนะครับ ก็ โยกโยกกันหน่อยนะครับก่อนกลับเข้าฝั่งนะฮะ
I'm just sitting here.
ครับก็ยังไง ก็
I got time.
อ่ะตอนนี้ ใกล้หมดแสง แล้วครับเรากลับเข้าฝั่งกันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าจะตามมาดูกันอีกนะครับว่า
It's clear to see. Full of you,
จะไปไหนนะฮะ แล้วก็บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ
world seems small.
ไงฝาก ติดตามด้วยนะครับ
We can sit together.
อย่าเบื่อกันซะก่อนนะครับ เดี๋ยวขอบคุณมากๆครับ
It's so beautiful.
สวัสดีครับ
You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free.
Ah, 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 ah. Sometimes you need to go.